สวัสดีค่ะ โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคมยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา lopburi ตั้งอยู่ณเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ หก ถนนสุรนารายณ์ ตำบลม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัด lopburi ตราสัญลักษณ์โรงเรียน ประกอบด้วย คบเพลิง หมายถึงปัญญา ธรรมจักร หมายถึงคุณธรรม พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธชัยบาดาลมงคล และสีประจำโรงเรียนคือ สีกรมท่า หมายถึงความหนักแน่น อดทน สุขุม สีชมพูหมายถึงความสุภาพ เรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน การดำเนินงานของโรงเรียนได้ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย คู่คุณธรรม มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ การบริหารกิจการโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม นำโดย นายสิปนนท์คงอิ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม นางสาวสายนาทีมั่นสลุง รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน และกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายพัชรพลผลเพียร รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมแล้วทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบสี่ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม มีจำนวนนักเรียนถึง เจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน
งานดีแน่ ชัยบาดาล ชาวเราสามัคคี รวมใจริเริ่ม โรงเรียนมัธยมศึกษา ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนล้วนรวดศรัทธารวมรวมสร้างอนาคตให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้า ชัยบาดาลพิทยาคมชื่อนี้สืบสานจากความร่วมแรงร่วมใจ ของชาวเราทุกบ้าน สถานที่เรียนรู้ สั่งสมปัญญา พัฒนาชาติด้วยวิชาความรู้ นายนิยม วนปัญญา ผู้แทนราษฎรใจดีสนับสนุน โรงเรียนมัธยมศึกษา นายสุวรรณพล พันปัญญา รัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการรวมผลักดันให้ฝันเป็นจริง ชัยบาดาลพิทยาคมชื่อนี้สืบสานจากความร่วมแรงร่วมใจ ของชาวเราทุกบ้าน สถานที่เรียนรู้ สั่งสมปัญญา พัฒนาชาติ ด้วยวิชาความรู้ จากศาลาการเปลี่ยนวัดจันทาราม สู่สถานที่ปัจจุบัน ผ่านร้อนผ่านหนาวกว่าสี่สิบปี ด้วยความเสียสละของคณะกรรมการโรงเรียนมั่นคงเจริญก้าวหน้า ชัยบาดาลพิทยาคมชื่อนี้สืบสานจากความร่วมแรงร่วมใจ ของชาวเราทุกบ้าน สถานที่เรียนรู้ สั่งสมปัญญา พัฒนาชาติด้วยวิชาความรู้ ชัยบาดาลพิทยาคมโรงเรียนของเรา รวมสร้างอนาคต ให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้า ด้วยความรู้คุณธรรมนำพาชาติ สู่ความเจริญรุ่งเรือง ชัยบาดาลพิทยาคมโรงเรียนของเรารวมสร้างอนาคตให้ลูกหลานเจริญก้าวหน้า ด้วยความรู้และคุณธรรม นำพาชาติสู่ความเจริญรุ่งเรือง